ฝันดี สุนารี บอกเล่าพ่อมาหาให้พระใส่มือบอกจะโชคดีเผยอายุเลขพุทธศักราช สุนารีราชสีมาบอกเล่าคุณพ่อมาหาในฝันให้พระใส่มือไว้พ่ออวยพรจากนี้จะโชคดีเจ้าตัวเผยเลขดีๆของคุณพ่อ นักร้องสาวเสียงดีสุนารีราชสีมาหลังเธอกลับมาอยู่บ้านที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นการถาวรตามคำขอของคุณแม่เป็นครั้งสุดท้ายที่อยากให้มาใช้ชีวิตอยู่บ้านเกิดซึ่งเธอได้ทำตามเจตนารมณ์ของคุณแม่อย่างเต็มใจ โดยในแต่ละวันหากเธอไม่ต้องเข้ามาอัดรายการที่กรุงเทพชีวิตประจำวันของเธอคือการทำไร่ทำสวนปลูกพืชผักสวนครัวเก็บไว้รับประทานส่วนหนึ่งและเก็บขายอีกส่วนหนึ่งต้องบอกว่าเธอนำไปขายด้วยตัวเองตลอด และหากใครติดตามไลฟ์สไตล์ของสุนารีจะเห็นภาพสวยๆบรรยากาศดีน่าอยู่ที่บ้านสวนบ้านต่างจังหวัด ซึ่งอีกหนึ่งเรื่องราวที่สุนารีได้นำมาบอกเล่าให้แฟนคลับที่ติดตามได้ฮือฮาต้องบอกว่าเธอคืออีกหนึ่งคนดังที่ดวงดีดวงเฮงเช่นกันมีโชคด้านเลขเด็ดและเป็นขวัญใจของแฟนคลับสายหวยเช่น ล่าสุดสุนารีราชสีมาได้บอกเล่าความฝันเป็นฝันดีที่ฝันเห็นคุณพ่อเทียนสอนนาที่ล่วงลับและคุณพ่ออวยพรให้โชคดีและนำพระมาใส่มือให้โดยเธอเล่าไว้ว่า พ่อมาเข้าฝันเมื่อตอนตีสี่กว่าๆพ่อเอาพระใส่มือให้แล้วพูดว่าต่อไปนี้เองจิโชคดีแล้วนะลูกพอเราจะโผไปกอดพ่อก็สะดุ้งตื่นพ่อเกิด 2468 พ่อเสีย 23 กรกฎาคม 2560 อายุ 92 ปี หลายคนที่เห็นข้อความและภาพดังกล่าวต่างเข้ามาอวยพรยินดีขอให้เธอโชคดีกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว